ขอเชิญคุณชรินทร์ วงศ์พันเที่ยงครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภากับผมชรินทร์ วงศ์พันเที่ยงผู้แทนราษฎรพระนครศรีอยุธยาเขต2ตัวแทนของชาวอำเภอนครหลวงบางปะหันมหาราชบ้านแพรกและอำเภอท่าเรือครับพรรคประชาชน วันนี้ผมขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายสนับสนุนญัตติของสสพันทินน่วมเจิมนะครับเรื่องท่าเรือ ท่านประธานครับ เราคงไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าการขนส่งทางเรือเป็นการขนส่งที่มีราคาถูกและไม่มีปัญหาเรื่องการจราจรเพราะเป็นการคมนาคมทางน้ำกิจการท่าเรือส่วนใหญ่จะดำเนินการโดยรัฐบาลผ่านรัฐวิสาหกิจคือการท่าเรือแห่งประเทศไทย ซึ่งบริหารกิจการท่าเรือถึง6แห่งคือ 1. ท่าเรือกรุงเทพหรือท่าเรือคลองเตย 2. ท่าเรือแหลมฉบัง 3. ท่าเรือเชียงแสน 4. ท่าเรือเชียงของ 5. ท่าเรือระนองและ 6. ท่าเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่จังหวัดตราด ซึ่งท่าเรือเหล่านี้เป็นจุดขนส่งสินค้านำเข้าและส่งออก ซึ่ง มีปัญหาที่จะต้องแก้ไขและพัฒนาตามที่เพื่อนสมาชิกได้นำเสนอไปแล้วนั้น แต่ท่านประธานครับ ยังมีกิจการท่าเรือขนาดใหญ่ที่ขนส่งระหว่างประเทศมีมูลค่าปีละนับแสนล้านบาท ตั้งอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งท่าเรือเหล่านี้เป็นของเอกชนไม่ได้บริหารงานโดยภาครัฐแต่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแสนสาหัสกับประชาชนมานานนับ20 กว่าปี ผมจึงใคร่ขอเสนอให้กรรมาธิการวิสามัญ ที่จะตั้งขึ้นชุดนี้ ศึกษาปัญหาเพื่อหาทางแก้ไขและพัฒนา เพราะถือว่าเป็นท่าเรือในประเทศไทยเช่นเดียวกัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของผมมีแม่น้ำไหลผ่านหลายสายเช่นแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักแม่น้ำลพบุรีและแม่น้ำน้อย เป็นแหล่งรวมของการคมนาคมทางน้ำในอดีตมาจนถึงปัจจุบัน เนื่องจากมีเส้นทางเดินเรือขนส่งสินค้ามาจากทะเลผ่านอ่าวไทยมาตามแม่น้ำเจ้าพระยาโดยไม่ต้องใช้การขนส่งทางบกซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูง เพื่อกระจายสินค้านำเข้าไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศหรือส่งออกไปยังต่างประเทศ ในสมัยก่อนท่าเรือมีอยู่จะเป็นท่าเรือขนาดเล็กรับเรือขนาดบรรทุกไม่เกิน500ตันกรอส ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเรือไม้ หรือเรือเอี้ยมจุนบรรทุกพวกข้าวและพืชผลการเกษตร ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมมากนัก ซึ่งแม่น้ำป่าสักมีความกว้างประมาณ80เมตรสามารถรองรับได้สบายๆจนเกิดกรณีการต่อต้านท่าเทียบเรือขนส่งสินค้าถ่านหินเมื่อปี 2556 ถึง 2558 ที่จังหวัดสมุทรสาคร เพราะปัญหามลภาวะฝุ่นละอองถ่านหินจากการขนถ่ายส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและการดำรงชีวิตของประชาชน และถูกสั่งปิดไม่ให้ดำเนินกิจการ ทำให้ผู้ประกอบการย้ายการขนส่งถ่านหินมายังแม่น้ำป่าสักอำเภอนครหลวง เพราะมีเครือข่ายการขนส่งรองรับ กระจายไปทั่วประเทศผ่านถนนมอเตอร์เวย์ถนนวงแหวนรอบนอกมีถนนสายหลักสู่ทุกภูมิภาคไม่ต้องผ่านกรุงเทพมหานครมีสถานีรถไฟไปภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ นับว่าเป็นจุดขนถ่ายสินค้าที่เหมาะสมอย่างยิ่ง จนได้กำหนดยุทธศาสตร์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้อำเภอนครหลวงเป็นเมืองแห่งการขนส่งทางน้ำ โดยมีการอนุมัติให้สร้างท่าเทียบเรือขนถ่ายสินค้าประเภทผลิตภัณฑ์การเกษตรเช่นข้าวแป้งมันสำปะหลังปุ๋ยปูนซีเมนต์และแร่ธาตุต่างๆรวมไปถึงถ่านหินที่นำเข้าจากต่างประเทศเช่นอินโดนีเซีย โดยขนถ่ายจากเรือเดินทะเลที่เกาะสีชัง ลงเรือเหล็กท้องแบนขนาดใหญ่ หรือเรียกว่าเรือบาร์จที่มีขนาดกว้างกว่า 12 เมตรยาว 70 เมตรกินความลึก 5 เมตรระหว่างบรรทุกตั้งแต่ 1,500 ถึง 3,500 ตันกรอส ลำเลียงลากจูงมายังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถ้าท่านประธานอยากจะทราบว่าหน้าตาเป็นอย่างไร ก็ลองไปนั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้านหลังสภา ท่านจะเห็นเรือลากจูงมาเป็นแถวส่งเสียงดังสนั่น ขบวนยาว 3-4 ลำ นั่นแหละครับเรือบาสที่มุ่งหน้าไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากการสนับสนุนของภาครัฐทำให้จำนวนท่าเทียบเรือเพิ่มขึ้นเป็น 49 ท่า โดยเป็นท่าเทียบเรือขนถ่ายถ่านหินถึง 17 ท่าและมีการขออนุญาตขยายท่าเทียบเรือจากไม่เกิน 500 ตันกรอส เป็นสูงกว่า 500 ตันกรอสเพื่อรองรับการขนถ่ายถ่านหิน ที่ผู้ประกอบการขนาดใหญ่มาตั้งคลังสินค้าคัดแยกขนถ่ายเพื่อส่งไปยังโรงงานผลิตปูนซีเมนต์โรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าและโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆที่ใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิง จากข้อมูลปี 2564 มีจำนวนเรือท้องแบนหรือเรือบาสเข้าเทียบเรือขนถ่ายสินค้าที่อำเภอนครหลวงอีกนิดนะครับ ถึง 11,864 ลำโดยสินค้าคือถ่านหินเป็นอันดับหนึ่งประมาณ 15 ล้านตันและ รองลงมาเป็นปุ๋ยจำนวน 2 ล้านกว่าตัน ซึ่งการขนส่งขนถ่ายคัดแยกสินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าเทกองไม่มีการบรรจุหีบห่อหรือตู้คอนเทนเนอร์เหมือนท่าเรือของการท่าเรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ่านหินและแป้งมันสำปะหลังทำให้เกิดการฟุ้งกระจายของฝุ่นละออง สร้างปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมและส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของประชาชนที่อยู่อาศัยในอำเภอนครหลวงและใกล้เคียงพอสรุปได้ดังนี้ครับ 1. กีดขวางการคมนาคมทางน้ำพบการจอดเรือสินค้ากีดขวางการขนส่งทางน้ำจนทำให้เรือเล็กของประชาชนในพื้นที่ไม่สามารถสัญจรไปมาได้อย่างปลอดภัย 2. การล้างเรือขนส่งถ่านหินแป้งมันและปูนปุ๋ย ทิ้งน้ำเสียลงสู่แม่น้ำลำคลองทำให้น้ำตื้นเขินเน่าเสียและกระทบต่อการใช้น้ำในการอุปโภคบริโภค 3. การคมนาคมทางบกพบการขนถ่ายสินค้าขนส่งรถบรรทุก ที่บรรทุกน้ำหนักเกินทำให้เกิดปัญหาถนนชำรุดเสียหาย 4. พบการปลูกสร้างท่าเรือลุกลำน้ำและบางท่าเรือไม่ได้รับการรับรองรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA 5. จากการลากจูงโดยใช้เรือเหล็กท้องแบนขนาดใหญ่แต่สภาพลำน้ำมีขนาดเล็กทำให้เกิดแรงน้ำปะทะตลิ่งในขณะขับกลับเรือและเกิดคลื่นกระทบชายฝั่งทำให้ตลิ่งทรุดพังเป็นอันตรายต่อสิ่งปลูกสร้างที่อยู่อาศัยและสิทธิในที่ดินของประชาชน 6. มลพิษทางเสียงจากการเดินเรืออย่างคับคั่งตลอดเวลาทำให้เรือลากจูงซึ่งเป็นเรือเดินทะเลหลายลำในการลากจูงทำให้เกิดเสียงดังตลอดลำคลองลำแม่น้ำ 7. มลพิษทางอากาศจากการขนถ่าย ถ่านหินหรือปุ๋ยเคมีด้วยการตักจากเรือโดยตรงทำให้ไม่มีการป้องกันการฟุ้งกระจายและไม่ได้ใช้ระบบปิด 8. การปนเปื้อนสู่ดินและแหล่งน้ำจากการจัดเก็บถ่านหินในที่โล่งไม่มีระบบจัดการน้ำฝนที่ปนเปื้อนถ่านหินทำให้เกิดการกระจายตัวของถ่านหินในหลายพื้นที่ 9. ประชาชนอาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงได้รับผลกระทบจากฝุ่นละอองเจ็บป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจที่อยู่อาศัยต้องนำผ้าใบมาปิดกั้นฝุ่นต้องใช้เครื่องฟอกอากาศจนบางบ้านต้องอพยพออกไปอยู่อาศัยที่อื่นโรงเรียนปิดตัวลงนอกจากไม่มีเด็กนักเรียนทำให้เกิดความเดือดร้อนในการอยู่อาศัย 10. สภาพแวดล้อมของอำเภอนครหลวงเปลี่ยนไปจากเดิมเป็นเมืองในฝุ่นละออง
สรุปได้เลยครับ ครับคุณอา
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากครับ
เกิน2 นาทีกว่าแล้วครับ
ครับ
ครับ
ก็ขอเสนอตามนี้นะครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณนะครับ